พบกับดุ๊กนะครับกับช่องโนเนมครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกโนเนมทุกๆท่านเลยอาจจะมีเสียงลมเข้าบ้างนะเพราะว่าลมแรงนิดนึงวันนี้ดุ๊กมาพร้อมกับ เอ็กซ์ สาม เอฟ ยี่สิบห้า แอล ซี ไอ แล้วนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด นะ เลขไมล์แสนเก้าดูเหมือนเยอะแต่ไม่เยอะชี้แจงให้ฟังเลขไมล์แสนเก้าราคาที่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ได้ชุดแต่ง M Sport แบบนี้ที่เลขไมล์แสนเก้าแล้วดุ๊กบอกว่ามันดูเหมือนไม่เยอะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเปลี่ยนเครื่องที่ศูนย์มาตอนไมล์แสนสองเพราะฉะนั้นเครื่องยนต์ลูกนี้ ใช้งานมาแค่ เจ็ดหมื่น กิโลเดี๋ยวเราไปดูสภาพกันดีกว่าครับผม อย่างที่ดุ๊กบอกไปตอนต้นคลิปเนาะ ว่าคันนี้ มีการเปลี่ยนเครื่องมาเราไม่หมกเม็ดสภาพห้องเครื่องก็คือสวยๆใสๆนี่แหละไม่ได้ชนแล้วเปลี่ยนเครื่องนะเป็นการขับ ลุยน้ำมันดับพอมันดับปุ๊บทางศูนย์ก็เลยบอกเปลี่ยนเครื่องไปเลยคันนี้เนี่ยได้เครื่องใหม่ตอนแสนสองเพราะฉะนั้นเครื่องลูกนี้ทำงานมาแค่ เจ็ดหมื่น โลเองนะเครื่องใหม่ใช้งานมาแค่ เจ็ดหมื่น นะครับคันนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องดีเซล สองพัน ซีซี Twin Power Turbo นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้านะเทอร์โบลูกเดียวเกียร์ไฟฟ้าแปด speed ประหยัดน้ำมันสุดๆยิ่งกว่าตัวก่อน แอล ซี ไอ คันนี้นี่ใช้งานจริง สิบเจ็ด โลลิตรเนี่ยมีให้เห็นสบายๆถ้าเท้าเบาๆที่ ยี่สิบ นะครับ ใช้คำว่าประหยัดโคตรโคตรนะขออนุญาตพูดแบบนี้เลยละกันนะครับครับเดี๋ยวไปดูสภาพภายนอกกันดีกว่าครับคันนี้ด้วยความที่มันเป็น แอล ซี ไอ แล้วสังเกตง่ายที่สุดคือจากไฟหน้าครับ ไฟหน้าเขาเนี่ย จะติดกับกระจังหน้า เห็นไหม นะฮะ แล้วคันนี้ก็ได้ชุดแต่ง M Sport เนาะกระจังหน้าสีดำนะครับ สวยๆไฟหน้าเป็น ซีนอนโปรเจคเตอร์แบบออโต้นะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้เซ็นเซอร์หน้าหลังรอบคันนะครับ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะฮะ อ๋อแล้วก็ แอล ซี ไอ อีกอย่างนึงคือ ก่อน แอล ซี ไอ เครื่องเขาเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสี่แรงม้าตอนนี้เป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแรงม้ามากขึ้นแต่ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเอออ่า บี เอ็ม ทำได้นะฮะ ล้อเป็นล้อ M Sport ขอบสิบเก้านะครับจากโรงงาน โดยที่ยางหน้าเนี่ยสองสี่ห้า ยางหลังสองหกห้านะครับได้เป็นยางใหม่นะ คู่หน้าปียี่สิบเอ็ดคู่หลังปียี่สิบนะเดี๋ยวจะหาว่าบอกไม่หมดนะครับมีบอกกันแบบละเอียดยิบเลยนะครับแล้วเป็นยางรันแฟลตด้วยซึ่งยางรันแฟลตก็จะแพงกว่ายางทั่วๆไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ อ้าวหลายๆคนสงสัยอ้าวแล้วรันแฟลตทำไมแพงอ่ะ คือรันแฟลตเนี่ยมันสามารถวิ่งได้โดยไม่มีลมนะครับยางรั่วยางแตกมันวิ่งได้อีกนะครับสูงสุดประมาณสองร้อยโลนะครับผมที่ความเร็วไม่เกินแปดสิบน้ำหนักบรรทุกหนึ่งคนนะ ถ้าสมมุติขับเร็วกว่านั้น แล้วก็มีผู้โดยสารไปด้วยก็ตีไว้เลยครับร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบโลพอวิ่งได้นะครับก็คือยางแตกก็บดยางกลับบ้านได้สบายๆไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะมี badge X-Drive สองศูนย์ ดี เนาะ X-Drive ก็หมายถึงว่า ขับเคลื่อนสี่ล้อแปรผันแรงขับ จากล้อคู่หน้าไปล้อคู่หลังไปมาได้อิสระนะครับแล้วแต่เขาจะคำนวณว่า อันไหนประหยัดและปลอดภัยสูงสุดนะครับ มีแร็กหลังคาสีดำมาให้นะครับพร้อมที่จะเอาไว้ใส่ทูเล่ ใส่กล่องใส่แร็กจักรยานขนของเพิ่มเติมนะครับ ให้ดูสภาพล้อสวยๆนะครับ ก็ได้ล้อ M ได้ชุดแต่ง M เนาะ กันชนหน้าสเกิร์ตข้างกันชนท้ายนะครับพวงมาลัยด้วยอีกอย่างหนึ่งนะ ไฟท้ายกันชนท้ายสวยๆเนาะ แล้วก็ด้านขวาเป็น Badge เอ็กซ์ สาม นะครับท่อไอเสียออกซ้ายล่าง รุ่นนี้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม ก็เตะเปิดเตะปิดได้แล้วนะครับมีกล้องมองหลังนะฮะโอเคขอลองเตะเปิดสิ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ม่านหลังอยู่ครบนะครับม่านปิดสัมภาระนะฮะ เบาะหลังพับได้สองตอนแล้วก็ ช่องเก็บของเอ็กซ์ตร้านะครับนี่ ฮุกยังอยู่ตะข่ายยังอยู่นะครับ ใช้คำว่าคันนี้เป็นสภาพพร้อมใช้แล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูภายในรถกันต่อเลย ก็เป็น smart key นะครับของ บี เอ็ม เนาะก็ต้อง test กันหน่อยล็อกรถ นะครับปลดล็อกนะฮะ ใช้งานได้ปกติครับ เปิดมาก็จะเจอกับการตกแต่งด้วยหนังสีน้ำตาลนะครับแล้วก็คาดแถบอลูมิเนียมเนาะ ตรงนี้ก็เปิดปิดฝาท้ายนะสั่งงานจากในรถได้ นะครับแต่เปิดแต่ปิดได้เปิดผ่านรีโมทก็ได้นะครับอ่าแล้วก็สวิตช์ปรับกระจกต่างๆนะครับ นี่ก็เป็นสวิตช์ปรับไฟหน้า ตัดหมอกหน้า fog lamp ด้านหลัง ไฟหน้าออโต้นะฮะ นี่พวงมาลัยแบบ M นะครับ แล้วก็หนังเป็นหนังสีน้ำตาล ครับ เดี๋ยวเข้าไปในรถแล้วสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผม สภาพกุญแจก็ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะฮะ มีรอยขีดข่วนเนาะ ปลดล็อก ล็อกรถ เปิดปิดฝาท้ายนะครับ เอากุญแจวางไว้ แล้วก็เหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องกันเลย ช่วงนี้กรุงเทพก็อากาศร้อนไม่ปราณีใครนะครับ ดูเลขไมล์กันก่อนนะฮะ แสนเก้าสอง อย่างที่ทุกบอกไปนะครับ คันนี้เนี่ย ก็คือเปลี่ยนเครื่องไปที่แสนสองนะครับ เปลี่ยนก็ไม่ได้เกิดจากอุบัติเหตุไปขับชนหรืออะไร เพียงแต่ว่ารถ บี เอ็ม หรือรถเบนซ์ปัจจุบันเนี่ย ถ้าสมมติว่าขับแล้วไปเจอน้ำกรณีแบบฝนตกหนักๆเนาะ น้ำท่วมในกรุงเทพอย่างเงี้ยครับ แล้วเกิดเหตุการณ์เครื่องดับ ทางศูนย์ก็จะเปลี่ยนเครื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องลูกนี้ก็ทำงานสมบูรณ์ แล้วก็มันใช้งานมาแค่ เจ็ดหมื่น กิโลนะครับ เห็นเลขไมล์ไปละแสนเก้า พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยทรงสามก้านแบบ M นะครับ นี่โลโก้อยู่ตรงนี้นะฮะ พวงมาลัยเนี่ย อันนี้ชอบโดยส่วนตัวนะ อ้วนนะครับ จับแล้วแบบถนัดมือมากๆ แล้วก็ระบบพวงมาลัยของ บี เอ็ม เจ้า Servotronic เนี่ย มันควบคุมได้ดีมากๆจริงๆนะครับ ถ้าใครลองขับแล้วก็ใช้คำว่าลืมไม่ลงนะฮะ มาพร้อมกับ Paddle Shift นะนะครับ ซ้ายขวา Cruise Control นะครับ แล้วก็มีเดียต่างๆเนาะ เพิ่มลดเสียงโหมดต่างๆ ปัดน้ำฝนอยู่ขวามือนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ซ้ายมือนะครับ นะคันนี้มีไฟสูงออโต้ด้วยนะเนี่ยตรงตัว A ตรงนี้นะครับ นอกจากเปิดปิดแล้วก็สูงต่ำออโต้ด้วย แล้วก็มองไปข้างหน้าเราจะเห็นนี่ตัวเลขศูนย์เห็นไหมฮะ มี Head Up Display นะครับ ก็คือบอกสถานะกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงพร้อมเนวี่ตรงสะท้อนบนกระจกนะครับผม ก็ดูไฮเทคมากขึ้น แต่ส่วนตัวดุกดุกปิด <laughs> เพราะว่ามีแค่หน้าปัดก็เพียงพอแล้วสำหรับดุกนะครับ ดุกชอบดูหน้าปัดมากกว่าเนาะ กระจกมองข้างกระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติครับมามีซันรูฟเนาะลองเปิดกันนะครับ ยาวไปจนถึงด้านหลังนะครับลองเปิดกระจกด้วยซึ่งส่วนใหญ่จะงัดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมแต่รุ่นนี้ลงมาข้างล่างนะครับสไลด์มาข้างล่างนะฮะ แล้วก็ตัวม่านปิดเนี่ย ก็คือ ไม่ได้เป็นม่านรูๆนะครับ เป็นแผ่นทึบนะครับผมก็กันความร้อนได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ โอเค หน้าจอ iDrive นะครับ ก็ interface ใหม่แล้วนะฮะ ถัดมา Air Digital สองโซนนะครับบนเครื่องเสียง บี เอ็ม เนาะ แล้วก็ช่องใส่แก้วน้ำนะฮะ iDrive แบบ Touch ก็คือเขียนได้ Zoom in Zoom out ได้ เกียร์ไฟฟ้า แปด สปีด เบรกมือไฟฟ้า ปุ่ม Auto Hold นะครับ โหมดการขับขี่ สาม โหมด ก็จะมี Eco Pro นะครับ ประหยัดน้ำมันเนาะ Comfort ก็คือ Standard แล้วก็ Sport นะครับ ก็ปล่อยแรงม้าสูงสุดนะฮะ โอเค นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ควบคุม ความเร็วขณะลงทางลาดชันนะเดี๋ยวมาดูช่องเก็บของตรงที่วางแขนนะครับ โอเค สภาพก็สมบูรณ์ดีนะฮะ อ่าเกะหน้าเป็นไงบ้าง ลองลองมาดูกัน นี่แมนนวลทุกอย่างอยู่ครบนะครับ คันนี้ก็ประวัติศูนย์อ่าเบาะสวยๆ ใหม่ๆ เลขไมล์เยอะนะ แต่ใช้คำว่าดูแลถึง นะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องเกียร์ช่วงล่างเนี่ยมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์มากนะครับ มาคุยเรื่องการขับขี่ดีกว่า เกาะถนนขับสนุกแล้วก็ประหยัดน้ำมันใจหายเลย คือนิยามของเจ้านี่นะครับ ลองดูจากมิเตอร์นะ เนี่ย น้ำมันมันเกินขีดแรกมาขีดหนึ่ง สามร้อยเจ็ดสิบสามกิโล นี่จอดอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้าขับออกไปเนี่ย ก็ได้มากกว่านี้อีก ถังหนึ่งเนี่ยแปดร้อยโลมีเห็นเห็น นะครับ จริงๆมันประหยัดมากกว่านั้น คูณให้ดูแบบง่ายๆ ก็ใครหารถประหยัด ก็เจ้านี่แหละตอบโจทย์นะฮะ เอ็กซ์ สาม ดีเซลนะครับ นั่งก็สบายนะครับ คนนั่งหลังก็โอเคนะ ใช้คำว่าคนนั่งหลังก็โอเค กว้างขวาง เดี๋ยวเราลองไปนั่งกันเลยครับ เช่นเคยอย่างแรกที่เราจะดูกันคือระยะเข่าถึงเบาะหน้า ก็เกือบเกือบยี่สิบเซนโดยประมาณนะครับ ความสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เพราะฉะนั้น ทรงมาตรฐานเนี่ย นะครับ ความสูงไม่เยอะมากก็นั่งสบายนะครับ ถ้าสูงหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าหัวก็ยังไม่ชนนะครับ เพราะว่าคันนี้เฮดรูมก็เหลือเยอะพอสมควร อ่ะมาดูในส่วนของ ช่องเก็บของนะครับ ตะข่ายตะข่ายสภาพยังใช้ได้นะฮะ ไม่ยืดนะครับ ไม่ย้วยนะฮะ มีช่องแอร์หลังเนาะ แล้วก็ ช่องในส่วนของวางของจุกจิกพร้อมปลั๊กจุดบุหรี่ แต่ที่สำคัญที่มันทำให้แตกต่างจากก่อน แอล ซี ไอ ก็คือเจ้านี่เลยครับ ม่านหลังนะฮะ ก็ นี่ ดึงขึ้นมาได้เป็นแมนนวล ช่วยบังแดด ช่วยทำให้มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะครับ จุดยึดเบาะเด็กสองจุด คันนี้เนี่ย ดูทรงแล้วนะ เจ้าของอ่ะ ขับคนเดียวตลอดเลยเบาะหลังนี่เอี่ยมมากนะครับ โอเค ดูที่วางแขนกัน นะพร้อมช่องใส่แก้วน้ำนะครับ ก็ใช้คำว่า พร้อมท่องเที่ยวนะฮะอ่ะดุกลืมให้ดูอีกจุดหนึ่งพอเป็น X Line เนี่ยเขาจะสแตมป์มาตรงหัวหมอนเนาะเป็นตัว X ด้วยนะครับผมก็ทั้งสี่ สี่ตัวเลยนะครับทั้งหน้าและหลัง หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ดุกใช้คำพูดว่าก็สมราคาแล้วกัน ได้ยางใหม่ด้วยได้เครื่องใหม่ นะครับ ได้สภาพรถพร้อมใช้ออปชั่นเต็มๆนะฮะประหยัดน้ำมันสุดๆเดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า เอ็กซ์ สาม สองศูนย์ ดี M Sport แอล ซี ไอ คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับก็เรียบร้อยกันไปนะครับสำหรับสภาพนะฮะของเจ้า เอ็กซ์ สาม คันนี้นะครับผม โอเคทวนกันก่อนรถปีสิบเจ็ดเลขไมล์แสนเก้านะครับราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทก็ได้สีดำเนาะชุดแต่ง M Sport รอบคัน ยางหน้าหลังใหม่นะครับผมคู่หน้ายี่สิบเอ็ดคู่หลังยี่สิบนะฮะอย่างที่ชมกันไปนะครับเอามาดูกันดีกว่าว่ามันเหมาะกับใครบ้างใครอยากได้ SUV ใช้ไปได้ยาวๆนะครับประหยัดน้ำมันสุดๆคันนี้เลยครอบครัวขนาดเล็กขนาดกลางนะครับผมรถคันนี้ประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับดีเซล บี เอ็ม และยิ่ง แอล ซี ไอ แล้วด้วยคือมันประหยัดมากกว่ารุ่นก่อนหน้านี้ไปอีกนะครับผมเข้ากับสถานการณ์น้ำมันแพงของเรามากๆนะครับออปชันก็เต็มๆซันรูฟฝาท้ายไฟฟ้านะครับครบทุกอย่างนะฮะ สนใจยังไงติดต่อเข้ามาครับลิงก์ไลน์ด้านล่าง คิว อาร์ Code ที่เราได้ขึ้นให้ไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายอยู่นะครับ คันเดิมไม่ได้ใช้เอามาเทิร์นก็ได้หรือว่าถ้าใครอยากจะขายเฉยเราก็มีบริการฝากขายโทรเข้ามาคุยกันคลิปหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง โนเนม นะครับแล้วก็กดกระดิ่งถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆรถใหม่ๆที่อัปเดตกันทุกวันวันนี้ทุกขอตัวแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ